สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที ดี มีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาสรุปประเด็นนี้นะคะว่าเงินบำนาญจะได้เพิ่มไหมนะคะ หากรับเงินบำนาญแล้วกลับไปเป็นผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม และก็มาตรา สามสิบเก้า นะคะ แล้วก็ออกมารับบำนาญอีกหรือบางท่านนะคะ ตอนที่รับบำนาญฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พอกลับเข้าไปทำงานใหม่ฐานเงินเดือนไม่เท่าเดิมได้แค่ หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หรือกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทีนี้อัตราเงินบำนาญเราจะได้เพิ่มขึ้นหรือลดลง วันนี้มาสรุปประเด็นนี้ให้รับทราบนะคะ สำหรับการตรวจสอบสิทธิกรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า นะคะ จะนับระยะเวลาการส่งเงินสมทบต่อเนื่องกันนะคะ ตั้งแต่มาตรา สามสิบสาม มาเป็นมาตรา สามสิบเก้า หรือจะกลับเข้าเป็นมาตรา สามสิบสาม อีกก็นับต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ กรณีจะรับบำนาญนะคะ ต้องจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะคะ ความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลงนะคะ ถ้ามาตรา สามสิบสาม ก็ต้องลาออกจากงานนะคะ มาตรา สามสิบเก้า ก็ลาออกจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ถึงใช้สิทธิ์ได้นะคะ กรณีที่เป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายก็รับบำเหน็จชราภาพไปนะคะ ทีนี้ในส่วนของการคำนวณนะคะ ฐานเงินเดือนที่ใช้ในการคำนวณสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ฐานเงินเดือนต่ำที่สุดก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มากที่สุดก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ บางท่านไม่แน่ใจว่าฐานเงินเดือนเท่าไหร่ ดูนะคะว่าเราหักเงินสมทบนะคะ ต่อเดือนเท่าไหร่ เงินสมทบที่หักต่อเดือนจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็นำเงินสมทบที่เราหักนะคะ ในแต่ละเดือนนะคะ หาร ห้า แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย ก็จะได้ฐานเงินเดือนของเราที่นายจ้างนำส่งประกันสังคม ถามว่าฐานเงินเดือนมีส่วนสำคัญไหม มีส่วนสำคัญนะคะ ในการคิดเงินบำนาญชราภาพนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มีฐานเดียวฐานอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท จากการจ่ายเงินสมทบที่ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือนนะคะ ทีนี้เราก็มาดูอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพนะคะ ณ ปัจจุบันยังใช้อัตรานี้ก็คือเมื่อส่งครบ สิบห้า ปีนะคะ จะอยู่ที่อัตราร้อยละ ยี่สิบ นะคะ ถ้าส่งมาเรื่อยๆ ครบ สิบสอง เดือนนะคะ ก็จะคิดเป็น หนึ่ง ปี ก็บวกเพิ่มอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า นะคะ โดยกองทุนชราภาพนะคะ จะเริ่มมีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะคะ โดยเมื่อส่งครบ ยี่สิบ ปีนะคะ อัตราร้อยละก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ส่งครบ ยี่สิบห้า ปีก็จะอยู่ร้อยละ สามสิบห้า นะคะ ซึ่งสูงสุดณปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูหลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะคะ เราใช้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม หกสิบ เดือนก็คือประมาณ ห้า ปีเต็มนะคะ คูณกับอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนที่ให้ดูตารางเมื่อกี้นี้นะคะว่าเมื่อส่งครบ สิบห้า ปีก็เริ่มที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่มปีละ หนึ่งจุดห้า คือทุก สิบสอง เดือนบวกเพิ่มปีละ หนึ่งจุดห้า นะคะ ถ้าฐานเงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คูณไปนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามพัน บาทต่อเดือนสำหรับฐานสูงสุดที่นำส่งประกันสังคมนะคะ อันนี้เป็นหลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพคร่าวๆนะคะ ทีนี้เรามาสู่ดูในส่วนของตารางเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนที่นำส่งประกันสังคม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โดยถ้าส่งครบนะคะ สิบห้า ปีจะอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ ส่งครบ ยี่สิบ ปีจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ส่งครบ ยี่สิบห้า ปีจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งถ้าส่งเพิ่มขึ้นนะคะ ส่งครบทุก สิบสอง เดือนก็เพิ่มขึ้นอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ก็คือนำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คูณอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนก็จะได้ตารางเงินบำนาญชราภาพนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่ง เมื่อในส่วนของผู้ประกันตนนะคะที่เคยรับเงินบำนาญนะคะที่ที่นำมาคำนวณอยู่ฐานที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รับไปแค่เดือน สอง เดือนหรือปีนะคะ มีความจำเป็นจะต้องกลับไปทำงานนะคะ เพราะยังสามารถทำงานกับนายจ้างอยู่ แต่ก็เกิดความกังวลเพราะนายจ้างไม่ได้จ้างเราที่ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้ว จ้างที่ฐาน หนึ่งหมื่น ฐาน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ หรือบางท่านกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทีนี้ก็เกิดความกังวลว่าแล้วตารางเงินบำนาญหรือฐานเงินเดือนที่ใช้ในการคำนวณเงินบำนาญเราจะลดลงไหมนะคะ วันนี้ก็เลยมาอ้างอิงกฎกระทรวงนะคะกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาการจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้ดูในข้อที่ สาม นะคะ ในกรณีนะคะที่ผู้ประกันตนนะคะได้ถูกงดจ่ายบำนาญเนื่องจากกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ให้จ่ายตามจำนวนเงินบำนาญชราภาพเดิมที่ได้รับ ก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนนะคะ และให้จ่ายเพิ่มร้อยละ หนึ่งจุดห้า ของค่าจ้างที่ใช้ในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพเดิมนะคะ ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ในระยะเวลาที่ผู้ประกันตนกลับเข้าทำงานในครั้งหลังนะคะ ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็มาสรุปสรุปประเด็นนี้นะคะ ว่าเงินบำนาญจะได้เพิ่มไหม หากรับบำนาญแล้วกลับไปเป็นผู้ประกันตน แล้วออกมารับบำนาญอีกนะคะ ข้อแรกก็คือเงินบำนาญไม่ลดนะคะ จะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราส่งเงินสมทบอย่างน้อย สิบสอง เดือนนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า นะคะ ดังนั้นก็สรุปแนวทางให้กับผู้ประกันตนได้รับทราบดังนี้นะคะ ว่าเงินบำนาญชราภาพจะได้เพิ่มขึ้นในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ทุก สิบสอง เดือนที่กลับเข้าเป็นผู้ประกันตนนะคะ โดยใช้ฐานค่าจ้างเดิมที่รับบำนาญในครั้งแรกนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ ผู้ประกันตนท่านนี้นะคะ รับเงินบำนาญครั้งแรกเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน โดยคิดจากฐานค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่งเงินสมทบมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะคะ ตอนที่รับบำนาญในรอบแรกนะคะ ก็คิดอัตราร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ก็เท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ ทีนี้พอกลับเข้าทำงานอีก ห้า ปีนะคะ อีก ห้า ปีก็คือ สิบสอง คูณ ห้า เท่ากับ หกสิบ เดือนนะคะ มีฐานเงินเดือนไม่เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ฐานเงินเดือนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แล้วลาออกมารับบำนาญอีกครั้งนะคะ เงินบำนาญที่จะได้รับจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท นี่คิดจากฐาน หนึ่งหมื่นสองพัน หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้ใช้ฐานค่าจ้างเดิมที่รับบำนาญคืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็บวกเพิ่มนะคะ อัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า อีก ห้า ปีนะคะ จากร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ก็เป็นร้อยละ สามสิบห้า นะคะ ก็ใช้ฐานเดิมคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณร้อยละ สามสิบห้า ก็จะเท่ากับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แม้กระทั่งกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า อีก ห้า ปีเต็มนะคะ ก็จะได้อัตรานี้นะคะ เพราะตามกฎกระทรวงเมื่อกี้ได้บอกแล้วนะคะว่าใช้ฐานค่าจ้างเดิมที่ใช้ในการคำนวณเงินบำนาญในรอบแรกนะคะ แต่จะบวกเพิ่มให้อีกอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ทุก สิบสอง เดือนที่นำส่งประกันสังคม ดังนั้นเมื่อรับบำนาญแล้วนะคะ กลับเข้าไปทำงานไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะได้รับเงินบำนาญน้อยกว่าเดิมนะคะ จะได้รับเงินบำนาญเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้ให้กับผู้ประกันตนนะคะ ที่รับบำนาญได้แค่เดือนสองเดือนหรืออาจจะแค่ปีสองปีแล้วมีความจำเป็นต้องกลับเข้าไปทำงาน ก็มีความกังวลว่าพอกลับไปทำงานแล้วออกมารับเงินบำนาญอีกครั้งเงินจะได้น้อยไหมไม่ได้น้อยนะคะ ก็จะได้เพิ่มขึ้น จากการนับจำนวนเงินนำส่งเงินสมทบทุก สิบสอง เดือนเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ใช้ฐานเดิมในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ